สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วกันคราวที่แล้วเราแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งและของเหลวไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาแยกสารเนื้อผสมระหว่างของเหลวและของเหลวกัน ของเหลวและของเหลวต่างจากของแข็งและของเหลวยังไง ของแข็งและของเหลวเรามีวิธีการแยกอยู่เมื่อวานกี่วิธี3ใช่ไหมครับอันแรกคือการตกตะกอนเสร็จแล้วก็เอาไป กรองแต่ถ้าของแข็งที่ผสมมีขนาดใหญ่เราก็จะใช้การหยิบออกแทนน้ำโคลนพริกไทยขนาดเล็กก็จะเอาไปตกตะกอนแล้วก็ไปกรองโอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นของเหลวและของเหลวเนี่ยการกรองกับการตกตะกอนเนี่ยทำได้ยากมากเลยการหยิบออกก็ยากมากเพราะว่าสารของเหลวมันหยิบออกยากโอเคนะ ที่สารมันเกิดการแยกชั้นกันได้เหมือนน้ำกับน้ำมันผสมกันเนี่ยเพราะว่าสารสองตัวเนี้ยมันไม่ละลายกัน ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกับน้ำมันก็จะละลายแต่น้ำกับน้ำมันไม่ละลายกันโอเคนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือสารสองตัวนี้ความหนาแน่นมันต่างกัน ความหนาแน่นก็คือปริมาณของน้ำหนักน้ำหนักของสารในพื้นที่หนึ่งเหมือนสนามฟุตบอลเนี่ยข้างบนไม่มีคนเลยแต่พื้นที่เท่าเดิมข้างล่างคนเต็มเลยพื้นที่เท่าเดิมที่ไหนหนักกว่ากัน ก็ต้องข้างล่างใช่ไหมถ้าหนักมาก หนักมากในพื้นที่หนึ่งจะเรียกว่าความหนาแน่นมากถ้าหนักน้อยในพื้นที่เดียวกันเราจะเรียกว่าความหนาแน่น น้อยโอเคนะครับเหมือนเหล็กเนี่ยสมมุติว่าเหล็กกับเรือเนี่ยน้ำหนักเท่ากัน อันไหนพื้นที่เยอะกว่ากัน เรือใช่ไหมแสดงว่าเรือหนาแน่นเป็นไง เมื่อกี้เราดูไปคือน้ำหนักมากหนาแน่นมากแต่ถ้าพื้นที่มากจะหนาแน่นน้อยสลับกันนะครับนักเรียน เหมือนเรือเนี่ยเรือกับเหล็กถ้าเราเอาเหล็กลงน้ำเหล็กจมแต่เรือไม่จมเพราะเรือมีพื้นที่มากพื้นที่มากหนาแน่นน้อยแต่หนักมากหนาแน่นมากอันนี้ไม่ต้องเครียดนะครับเรียนให้รู้ไว้เฉยๆว่าความหนาแน่นมันคืออะไรความหนาแน่นก็คือน้ำหนักต่อพื้นที่นั่นแหละน้ำหนักหารด้วยพื้นที่ถ้าพื้นที่มากหนาแน่นน้อยถ้าน้ำหนักมากหนาแน่นมาก สิ่งนี้ก็ทำให้เกิดการแยกชั้นระหว่างน้ำกับน้ำมันขึ้นมา ในวันนี้นะครับการทดลองของเราจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมด4อย่างก็คือหลอดฉีดยาขวดน้ำดินน้ำมันและคัตเตอร์โดยเราจะแยกน้ำกับน้ำมันออกจากกันหยิบใบงานขึ้นมาเลยใบกิจกรรมวันนี้ชื่อว่าใบกิจกรรมเรื่องการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของเหลวและของเหลวนะครับ เสร็จแล้วสีเขียนวัสดุอุปกรณ์ลงไปก่อนอุปกรณ์นะครับนักเรียนอย่างแรกก็คือน้ำกับน้ำมันสารที่เราต้องการจะแยกน้ำกับน้ำมันเลยเขียนลงไป อย่างที่2หลอดฉีดยาขวดน้ำดินน้ำมันแล้วก็คัตเตอร์แผนภาพการทดลองนะครับนักเรียนวันนี้เพื่อนเราเสนอให้มาว่าเอ้ยครูครับเราอาจจะใช้วิธีพวกนี้ก็ได้เททิ้งละลายน้ำดื่มเลยกรองพ่นออก อันที่เหมาะก็คือน่าจะเป็นการเททิ้งใช่ไหม ดังนั้นวิธีแรกก็เลยเขียนไปเลยว่า เอาน้ำกับน้ำมันผสมกันก่อน เสร็จแล้วก็เอาไปเททิ้งวาดรูปเททิ้งลงไปเลยชืบ ถามว่าถ้าเราเททิ้งเนี่ย น้ำหรือน้ำมันจะออกก่อน อันไหนออกก่อน คำตอบก็คือ น้ำมันใช่ไหมในการเทของเราสารที่อยู่ข้างบนก็จะออกก่อน ดังนั้นเททิ้ง เอา ข้างบน ออก ดูดออกล่ะ อันนี้เราใช้หลอดฉีดยาเราดูดเลย ดูดออกก็ เอาข้างบนออกเหมือนกัน และวิธีสุดท้ายนะครับ อันนี้เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่ากรวยแยก กรวยแยกเราจะเอาขวดน้ำมา เสร็จแล้ว เจาะที่ปากขวดเลยปากขวดหรือตรงฝานั่นแหละ เจาะให้มันเป็นรู ตรงนี้มีน้ำมัน กับน้ำ ถามว่าถ้าครูเปิดรูนี้ออก อะไรจะออกมา คำตอบก็คือน้ำ ดังนั้นการใช้กรวยแยกจะเอา ข้าง ล่างออก ต่างจากการเททิ้งและการดูดออกนะครับ เททิ้งกับดูดออกเอาข้างบนออก แต่ถ้าใช้กรวยเอาข้างล่างออก โอเคนะ สิ่งที่เราแยกได้ก็จะเป็นน้ำมันกับน้ำนั่นแหละ ดังนั้นในตารางอันนี้สิ่งที่เราจะเขียนลงไปก็คือ เปลี่ยนคำว่าแยกได้เป็นแยกโดยนะครับ เปลี่ยนแยกไม่ได้เป็นแยกได้อะไรบ้าง เสร็จแล้วเติมหัวตารางไปเป็นน้ำกับน้ำมัน และแบ่งเป็น3ช่อง ช่องแรก การเททิ้งเนี่ยชื่อทางการของมันก็คือการรินออก โอเคนะครับ การใช้ไซลิงดูดก็คือการดูดออก และการใช้กรวยแยกสารเราเรียกว่าการปล่อยออก เติมลงไปเลย เสร็จแล้วสิ่งที่ได้ก็จะเป็นน้ำกับน้ำมัน สรุปผลนะครับเรียนให้สรุปว่าน้ำและน้ำมันเนี่ยเราใช้วิธีอะไรแยกบ้างเหมือนเมื่อวานเนี่ย ดินกับน้ำเป็นน้ำโคลนใช้แกนตกตะกอนและกรองแล้วถ้าเป็นน้ำกับน้ำมันล่ะใช้วิธีอะไรในการแยกเขียนลงไป โอเคนะครับ มาลองสรุปกันสิ วิธีแรกนะครับเรียนการรินออกก็คือการแยกของเหลวที่มันแยกชั้นกันโดยการเทสารด้านบนออกแล้วก็เก็บสารด้านล่างไว้ในภาชนะอีกอันหนึ่งโอเคนะครับ ส่วนการดูดออกคล้ายๆกับการรินออกเลยแต่เราใช้ไซลิง หรือหลอดฉีดยาวิธีนี้อาจจะช้ากว่าการรินออกแต่ว่าสารที่แยกได้เนี่ยมันจะแม่นยำกว่าเพราะบางทีถ้าเรารินพลาด อาจจะมีน้ำของเราปนไปกับน้ำมันก็ได้แต่การใช้ไซลิงดูดเนี่ยมันจะละเอียดกว่าดังนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีที่แยกได้ดีกว่าแต่ก็ใช้เวลานานกว่า โอเคนะครับแล้วก็วิธีที่3คือการใช้กรวยแยกสาร อันนี้ถ้าเป็นกรวยแยกในรูปเนี่ยจะดีที่สุดเลยเพราะว่าอันนี้เราจะปล่อยสารลงข้างล่างแล้วก็ใช้ตัววาล์วข้างล่างเนี่ยเป็นตัวเปิดปิดซึ่งมันจะแม่นยำกว่าการใช้หลอดดูดอีกแต่อันนี้เราจะแยกสารด้านล่างออกจากด้านบน ถ้า2วิธีแรกคือการแยกด้านบนออกจากด้านล่างโอเคนะครับ วันนี้วิทยาศาสตร์เราก็มีเท่านี้นะครับเรียนขอบคุณครับ